สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาก็พามาดูมาชมบรรยากาศนะครับนี่รถคันนี้นะครับ เตรียมตัวรอส่งมอบนะนี่นะครับ ก่อนส่งมอบเราก็นี่ทำการตรวจเช็คตรวจสอบให้อย่างนี้จริงๆนะรถเราเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รับตัวมาใหม่สดๆร้อนๆนะ ลูกค้าเราก็ใจร้อนนะครับ นี่อยากได้รถนะ <laughs> เห็นรถสวยๆแล้วอดใจไม่ไหวว่างั้นนะครับ เนี่ยเราเตรียมนะครับ เตรียมรถเช็ครถนะครับ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะ ลูกค้าบอกขับไปส่งให้ที่บ้านเลยนะครับ สวยมากจริงคันนี้นะครับ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner นะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ ปี สองพันสิบสอง นี่ คันนี้นะ ไมล์แท้ สามหมื่น นะ ไมล์แท้ๆ สามหมื่น โลนะครับนี่ เราก็ตรวจสอบตรวจเช็คนะครับ ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย รถเพิ่งรับตัวมาใหม่นะ นี่นะครับ ตอนนี้นะ นี่ดูเบิ่งเอานะครับ เที่ยงคืนนะนี่นะ <laughs> ตอนนี้เที่ยงคืนนะครับนี่ เออ เราก็ตรวจสอบนะครับเนี่ย ตรวจสอบตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะครับ ก่อนส่งมอบให้ถึงมือลูกค้า เที่ยงคืนนะเนี่ยอีพอยไหม <laughs> นะครับ เราทำงานนะ ทุกเวลานะครับ นี่เบิ่งเอา ดึกดื่นค่ำคืนนะครับ นี่เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะครับนี่ยังตรวจยังเช็คอยู่นะครับ ให้ลูกค้าได้รับรถสวยๆไปใช้งานนะครับ เรา ลงทุนนะครับ ดูแลให้อย่างนี้นะ นี่นะครับ ดูเลยนะ อ่านะครับ นี่นะครับ รถคันนี้นะ โคตรสวยนะ สภาพคันนี้ผมบอกเลยนะ หนึ่งในพันนะครับ คันนี้คือหนึ่งในพันเลยวีโก้แชมป์นะครับ สี่ประตูยกสูงนะ อ้าว ดูเลขไมล์เลยเนี่ย คันนี้คือไมล์แท้ๆนะครับ ไมล์แท้ๆสามหมื่นโลนะ บ้าไปแล้วนะครับเนี่ย คันนี้แทบจะไม่อยากเชื่อเลยนะครับ แต่ต้องเชื่อนะ นะครับ ต้องเชื่อจริงๆนะ ไมล์แท้ๆสามหมื่นโลนะครับ ใสกิ๊กทุกจุดนะครับเนี่ย น็อตไม่ขยับสักตัวนะ เราก็ตรวจสอบตรวจเช็คนะครับ ก่อนเดินทางนะ ก่อนออกเดินทางส่งมอบให้ลูกค้านะครับ นี่คือสภาพนะ นี่คือสภาพรถนะครับเนี่ย ไมล์แท้นะ ไมล์แท้คันนี้สามหมื่นโลนะครับวีโก้แชมป์ปีสองพันสิบสองนะ เนี่ยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะ นี่คือสภาพนะครับ สภาพสดๆ นี่เบิ่งเอา นี่นะครับ เนี่ยขนาดคนซื้อเนี่ย ผมเองยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยนะ แต่ต้องเชื่อนะครับ ไมล์แท้สามหมื่นโลจริงๆนะ คันนี้อีหลีนะครับบ่ตัวกัน นี่ ลูกค้านะ ได้คันนี้ไปโคตรคุ้ม ผมบอกเลยโคตรคุ้มนะ คุ้มมากด้วย เออ อีหลีนะครับ อ่า นี่นะ นะครับ นี่เรากำลังกำกำลังนะ ตรวจสอบตรวจเช็ค ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ นี่วีโก้แชมป์นะครับวีโก้แชมป์คันงาม หนึ่งในพันนะครับ คันนี้ผมบอกเลย หนึ่งในพันจริงๆนะ เออ เบิ้งเอารถนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะ เราเตรียมรถนะครับ เช็ครถ เช็คความเรียบร้อยนะครับ ให้ลูกค้าได้รถที่สวยๆนะครับ ราคาถูกนี่คุณภาพดี ดูเวลานะครับนี่เบิ่งเอานะครับ นี่เวลานะฮะเนี่ยนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนนะ ตอนนี้เที่ยงคืนนะครับเนี่ยเออ คุณนะ เราก็ยังตรวจสอบตรวจเช็คอยู่นะครับ เนี่ยเช็ครถให้ลูกค้านะครับ นี่คือเวลาสดๆกันอย่างนี้นะครับ เที่ยงคืนอยู่ <laughs> เบิ่งได้นี่นี่นะครับ คันนี้ที่เราจะกำลังจะนะครับนำส่งให้ลูกค้าถึงที่บ้านนะ ปลายทางบึงกาฬนะคันนี้นะครับนี่ ปลายทางบึงกาฬนะครับ นี่สวยมากจริงหนึ่งในพันนะครับคันนี้หนึ่งในพันไมล์แท้สามหมื่นนะดูเลยนะครับ เดิมทุกจุด เออ งามอีหลีครับงามคักงามแน่อีพออีแม่ป๊อดรถนี่ไหมเออ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เคยเนี่ยแหละเพิ่งเห็นคันนี้แหละนะครับ ไมล์แท้สามหมื่นนะ ไมล์แท้แท้สามหมื่นโลนะครับนี่ไหม ป๊อดเนี่ยแทบไม่อยากเชื่อนะครับ ผมผมเป็นคนซื้อมาเอง ผมยังไม่อยากเชื่อเลยนะ <laughs> เออ แต่ต้องเชื่อคันนี้บอกเลยนะครับ การันตีให้ไมล์แท้สามหมื่นนะ ไมล์แท้ๆเลยนะครับนี่สวยมากนะครับนี่ลูกค้าก็รอรับได้เลยนะครับ รอที่หน้าบ้านเลยนะนี่ เรามีบริการขับส่งให้ถึงบ้านปลายทางบึงกาฬนะคันนี้บึงกาฬนะครับ